มาแล้วครับสายของน้องกวางมาเราจะไปพูดคุยกับน้องกวางพร้อมๆกันสวัสดีครับน้องกวาง
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
แหมก็รอลุ้นอยู่เอ๊ะน้องกวางไปไหนเขา กดโทรศัพท์ปิดหรือเปล่าอ่ะ
ติดงาน
ติดงานเหรอเอางี้ก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของน้องกวางกันย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสร้างความฮือฮาไว้มากเรื่องของบ้านของคุณแม่ที่จังหวัดระนอง ที่มีกลุ่มน้องๆวัยรุ่นเนี่ยชวนน้องกวางไปบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านของคุณแม่ปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงชุดขาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจอถึงขนาดแบบเธอเนี่ยถอดหัวขว้างใส่กวาง
ค่ะ ใช่ใช่พี่ตั้ม
แล้ววันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพอดีผมติดธุระผมขอโทษจริงๆติดธุระในเรื่องของ
ไม่
ธุรกิจส่วนตัว
พี่ตั้ม หนูตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไป
ฮะ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปสักคน
เหรอแสดงว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันโกนวันพระไม่มีใครกลับไปที่บ้านหลังนั้นเหรอ
หนูอย่างนี้คือมีหนึ่งในน้องที่ว่า ไปท้าลองผีกับพวกเราอะ
อืม
นางเช่าบ้านอยู่ในนั้นนางก็ยังไม่ย้ายนะพี่ตั้ม
อืม อืม
แต่หลังจากนั้นอะเห็น เมื่อวานนางมาหาหนูที่บ้าน
อืม
นางก็มาเล่าให้ฟังว่าพี่รู้ไหมว่าหนูอะนอนไม่ได้เลยในบ้านหลังนั้นอะ
อืม
เขามาเคาะกระจกบานเกล็ดอะทุกคืน เคาะตั้งแต่ 2 ทุ่ม จนถึงเช้า
อ่า สองทุ่มถึงเช้า
จนตอนเนี้ย ใช่จนเขาอะย้ายมาอยู่บ้านพ่อแม่เขาแล้วตอนนี้คือเขาไม่กลับไปเก็บของไม่อะไรก็เช่าปล่อยไว้
โอ้ยโหดว่ะ เอาอย่างนี้เรื่องที่เรากำลังพูดคุยอยู่นะฮะคุณผู้ฟังครับสามารถที่จะหาย้อนกลับไปฟังได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันพุธนะฮะที่ผ่านมาเรื่องราวของน้องกวางที่ได้มาเล่าประสบการณ์กับผมเองนะครับเรื่องราวน่ากลัวมากนะครับเรื่องของผู้หญิงที่อยู่ใกล้บ้านของคุณแม่นะฮะซึ่งก็โอ้โหสุดท้ายท้ายสุดแต่ละคนกระเจิงกันเลยเดียวเอ้ามาถึงวันนี้กันบ้างดีกว่าครับน้องกวาง
ค่ะ
เรื่องราวที่ด้านนอกส่งข้อมูลมาให้บอกว่าเป็นประสบการณ์ร่วมกันกับน้องกวางนะครับร่วมกับคนอื่นแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักที่สุราษฎร์ผ่านมา13ปี ภาพปริศนาครับเรื่องราวในวันนี้เป็นยังไงครับกวางครับ
ค่ะ ค่ะ คือเรื่องเนี้ยพี่ตั้มหนูลืมไปแล้ว
อืม
จนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เออ
หนูไปเล่าช่องไอ้เจ้าชัน
อืมอืม
แล้วนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็เล่า ปุ๊บคราวเนี้ยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยเราเจอกับเพื่อนคนเนี้ย12 ครั้ง
เฮ้ย
แต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรก หนูขอแจ้งผู้ฟังแล้วก็พี่ตั้มทุกคนนะ
อืม
เรื่องเพื่อนหนูคนเนี้ยเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งการที่จะหาหลักฐานอะเอามาให้ดูเหมือนเก่าๆเนี้ยมันหายากหนูก็กำลังพยายามหาอยู่
อืมอืมอืม
มีหลักฐานเดียวที่เหลืออยู่ก็คือหนูต้อง รอให้ฝั่งที่บ้านของเพื่อนคนนี้ค่ะ
อืม
ส่งแบล็คเบอร์รี่เครื่องนั้นมาให้หนู
อืมอืม
เดี๋ยวหนูเล่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ครับเชิญเลย
คืออย่างนี้ค่ะพี่ตั้มสมัยนั้นน่ะหนูอายุแค่17 18ซึ่งเป็นช่วงที่ ที่สุราษฎร์อ่ะเขามีห้างเปิดใหม่
อืม
นะพอมีห้างเปิดใหม่ปุ๊บมีทั้งเพื่อนเรามีทั้งเพื่อนในชั้นเรียนแล้วก็มีทั้งญาติพี่น้องเนี่ยเขาไปถ่ายรูปลงเฟซช่วงนั้นนะพี่กำลังเฟซเพิ่งมาใหม่
อืม ครับ
ปุ๊บเราก็เฮ้ยเราอยากมี moment แบบอวยบ้างอวยตัวเอง
อืม
หนูก็โทรหาพ่อเลยบอก ป๊าหนูขอตังค์
อืม
พ่อหนูว่าไปไหนหนูก็เล่าให้ฟังว่าหนูจะไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
ซึ่งสมัยนั้นน่ะพี่ตั้ม ATM อ่ะพ่อหนูใช้ไม่เป็น
อืม
หนูไม่รู้ว่า ATM อ่ะมันมีหรือเปล่าแต่พ่อหนูใช้ไม่เป็น วิธีการเดียวก็คือหนูต้องรอให้พ่อหนูกลับมาระนอง แล้วก็ไปกดเงินที่ไปถอนเงินที่ธนาคารด้านบน
อืม
ก็แกพอหนูขออะไรเสร็จปุ๊บกว่าแกจะถอนเงินให้ก็ ปาไปบ่าย 3แล้วพี่
อืม
พอปาไปบ่าย 3ปุ๊บพ่อก็ขัดและบอกว่า เดี๋ยวหนูค่อยไปวันอื่นได้ไหม เพราะว่า คือถ้าไปที่นู่นนะพี่เราไม่สามารถ นั่งรถกลับได้เพราะว่ารถระนองสุราษฎร์อะค่ะมันหมด5 โมง
ครับ
เขาบอกว่านี่มันลำบากนะไปผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ย ด้วยความอยากไปแล้วด้วยความเด็กอะพี่ตั้มไม่ได้วางแผนเลยไม่เอาอะหนูอยากไป
อืม อืม อืม
หนูไปแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็กลับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรข้างหน้ารู้แค่ว่าเราอะอยากไป พ่อก็โอเค ลูกดื้อ
อืม
ไปเลย
ครับ
พ่อไม่ได้ว่าอะไร หนูก็ขึ้นรถเลยพี่ให้พ่อไปส่งที่บขส.แล้วก็นั่งรถไปเลย ไปถึงที่นู่น5 โมง
เออ
ยังไม่ถึงห้างเลย5 โมงรถตู้หมดแล้ว
อืม
อ้าวคราวนี้ทำยังไงอะกลับบ้านไม่ได้ ร้อนรนทนไม่ได้ ก็เลยโทรมาหาเพื่อน เพื่อนคนเนี้ย หนูไม่ขอบอกชื่อนะคะ เพื่อนคนเนี้ยหนูก็โทรมาก็ปรึกคุยกับเพื่อนบอกว่า ทำยังไงดีพอจะรู้ไหมว่าจะกลับบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเด็กพี่ไม่รู้ว่าต้องนั่งรถไปตั้ง2 ชั่วโมงกว่า มันจะถึงสุราษฎร์ตอนนั้น
เออเออนานเลยอ่ะอืม
แล้วคราวเนี้ย เพื่อนก็บอกว่า มึงก็หาโรงแรมนอนดี
อืม
เพื่อนก็หวังดี เราก็แบบเราก็ไม่รู้จักพวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่มีความรู้นะพี่ตั้มสมัยก่อนมันไม่มีแอปไง
อืม
ก็เลยโทรไปจำได้ว่าญาติพี่น้องอ่ะเขาเป็นเซลล์ เหมือนกับว่าวิ่งเดินสายตามจังหวัดอ่ะพี่
ครับ
หนูก็โทรไปหาญาติเลยบอกว่า พี่หนูอยากได้ โรงแรม ตอนนี้หนูอยู่จังหวัดนี้หนูอยู่สุราษฎร์
อืม
บอกโรงแรมที่พี่ไปพักบ่อยๆให้หน่อย
อืม
เราอะเข้าใจว่าโรงแรมที่พี่เราไปพักบ่อยๆมันต้องไม่มีอะไรแน่ๆแต่
อืมถ้าถึงไปพักบ่อยๆอืม
ตอนนั้นนะพี่หนูยังไม่รู้จักผีนะอันนี้หนูพูดได้ตรงๆเลยเป็นช่วงที่หนูยังไม่รู้จักว่าผีอะอยู่ตัวเป็นยังไง
อืม
<laughs> และคราวนี้ พอ ญาติก็ให้เบอร์โรงแรมมาเขาก็โทรไปจองให้นะพี่ แต่ว่าตอนที่แกแจ้งหนูอ่ะแกบอกว่าได้นอนชั้น4แต่หนูไม่แน่ใจว่าห้องอะไรแต่จำได้ว่าชั้น4และโรงแรมนั้นไม่มีลิฟต์นะพี่ตั้ม
ครับ
เป็นบันไดขึ้น หนูก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยไปที่โรงแรมนั้น พอไปโรงแรมนั้นปุ๊บ <coughs> พอไปถึงปุ๊บก็ ไปหน้าฟรอนต์แล้วหนูก็บอกว่า ชั้น4เลยเหรอคะหนูขอย้ายมาชั้น2ได้ไหม
อืมเราบอกเขานะขอย้ายลงมาอืม
ค่ะ คือด้วยความที่ก่อนหน้านั้นน่ะพี่ตั้มพี่สาวหนูอ่ะคนที่อยู่มาเลเซีย เขาเคยไปพักโรงแรมที่หาดใหญ่ แล้วเขาอยู่ชั้นสูงๆนี่แหละพี่แต่หนูจำไม่ได้ว่าตอนนั้นพี่สาวหนูอยู่ชั้น5หรือชั้น6ของโรงแรม
อืม
คราวเนี้ยเขาโดนโจรอ่ะจี้
อืม อืม
หนูอ่ะกลัว คือในความคิดของเด็กตอนนั้นอ่ะพี่คิดว่า ยังไงชั้น2มันก็ใกล้ ขึ้นไปชั้นเดียวพี่ตั้มนึกออกไหม คือชั้นล่างคือชั้น1ชั้น2คือขึ้นไปชั้นเดียวถ้ามีอะไรคือวิ่งมาแป๊บเดียว
อืม อืมถูก
ถึงหน้าพ้น อ่ะ คือเราคิดแค่นั้นพี่ด้วยความเด็ก ก็เลยโอเคเขาก็บอก น้องมันไม่มีห้องเลยค่ะ หนูบอกนะคะพี่หาให้หนูหน่อย อะไรเงี้ยคือขยันขยอไงด้วยความไปคนเดียวเขาก็เลยแบบอ่ะงั้นได้เดี๋ยวพี่อ่ะจัดห้องแป๊บนึงนะ พอดีห้องที่
อืม
เขาอ่ะ ที่ว่าจะให้หนูเข้าไปนอนอ่ะ คือมีคนพักแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเพิ่งเช็คเอาท์ออก อะไรเงี้ย
อืม
เขาต้องจัดห้องอะไรหนูก็นั่งร
อืม
อจนแบบ สักพักอะค่ะเขาก็มาเรียก หนูก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ ก่อนที่หนูจะขึ้นห้องอะพี่ตั้ม หนูเอาแบล็คเบอร์รี่อะ ถ่ายรูปตัวเองนะ
อืม
แล้วก็เหวี่ยงไปเหมือนกับว่าให้เห็นภาพข้างหลังเยอะๆอะค่ะพี่
อืม
แล้วแบล็คเบอร์รี่หน้าจอมันนิดเดียวพี่ตั้มนึกออกไหมเราต้องยื่นแขนยาวๆอะ
ถูกอืม
แล้วให้เห็นหน้าเรานิดเดียวอะ
ยื่นไปอืม
แล้วก็ส่งให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็ส่งรูปกลับมาค่ะ
อืม
แต่ว่าวงสีแดงมาแล้วก็ส่งกลับมา
เฮ้ย เฮ้ย
แต่เราอะคือ เราดูแล้วก็เอ้ามันวงอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลยตอนนั้นนะพี่
เออ เออเออ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขึ้นไปก็คุยกับเพื่อนก็เพื่อนก็ไม่พูดอะไรนะ ก็ขึ้นไปที่ห้อง พอไปที่ห้องเสร็จอาบน้ำอะไรก็นอน จังหวะที่เราหลับอยู่อะค่ะพี่คือหนูอะ
อืม
เป็นคน หลับยาก หนูก็เลยกินยานอนหลับไปเม็ดนึงรู้สึกว่านะ หนูก็กินยานอนหลับเข้าไปปุ๊บหนูก็หลับ สักพักอะค่ะพี่ตั้ม ได้ยินเสียง ประตูห้องอะพี่ตั้มนึกภาพห้องนะพอเราเข้าไปปุ๊บด้านซ้ายเป็นห้องน้ำ พอเลยห้องน้ำไปนิดหนึ่งอะด้านขวาจะเป็นตู้
อืม
เสื้อผ้า
อืม
แล้วก็ตรงข้ามกับตู้เสื้อผ้าคือเตียงเราแล้วก็ทีวีแล้วก็ชานด้านนอก
อืม
ซึ่งเราอะก่อนที่ว่าเราจะอาบน้ำจะอะไรอะเราดูแล้วนะว่าไอ้ประตูเลื่อนเนี่ยมันล็อกเรียบร้อยผ้าม่านปิดเรียบร้อย
อืม
คือหนูไม่เปิดหนูไปคนเดียวหนูกลัว คือหนูไม่รู้ว่าหนูกลัวอะไรแต่หนูกลัว หนูอาบน้ำอะไรเสร็จหนูขึ้นที่นอนหนูกินยานอนหลับเสร็จหนูนอน สักพักพี่ได้ยินเสียงตู้ ดังเอ๊ะ แล้วก็ตุบ เราก็ไม่ได้อะไรแล้วก็นอน คราวนี้ค่ะพี่ หนูอะด้วยความที่นอนมันใหญ่อะเนาะมันเป็นที่นอนคิงไซส์ไง
อืม
สำหรับสองคน
ครับ
แล้วที่นอนมันนิ่มอะพี่ตั้ม เรามีความรู้สึกว่ามีคนอะค้ำบนที่นอน
อืม
เราก็แบบ อะไรวะเราก็เหมือนกับว่าเปิดไฟหัวเตียง ภาพที่เห็นคือ มีผู้หญิงอะ เอาแขนสองข้างอะพี่ ค้ำเตียงด้านเดี๋ยวนะถ้านอนก็ด้านขวา อะ
อืม
ค้ำด้านขวาทั้งสองมือนะพี่ และชะโงกหน้าดูหนู
อุ้ย
แต่ไม่จบนะพี่ตั้มหนูก็แบบพอหันไปเห็นปุ๊บพอเปิดไฟหันไปเห็น หนูก็ เอ้า คือไม่ได้คิดว่าผีนะก็ลุกขึ้นเอ้า แล้วหัวไหล่หนูเนี่ยไปชนหน้านางปึ๊กนางก็โอ๊ย
อุ้ย
มันไม่ใช่ผีแล้วพี่ถ้าโอ๊ยอะ
เออถูก
ถูกไหม หนูก็ลุกขึ้นเลยไม่พูดอะไร หนูก็เก็บของเลยพี่ ไม่พูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ พยายามเก็บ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  แล้วนางก็นั่ง บนเตียง ไม่พูดอะไรเหมือนกันก็นั่งมองหนูว่าหนูทำอะไร แล้วก็นี่หนูเปิดไฟทั้งห้องเลยพี่ตั้ม ก็นั่งเก็บของเก็บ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 เสร็จในระหว่างที่เก็บมาแม่หนูก็โทรมา
อืม
แม่หนูถามว่าทำอะไร ทำอะไรอยู่นอนหรือยัง
อืม
ก็บอกอ๋อไม่ได้นอนค่ะกำลังเก็บของอยู่แกบอกค่อยๆเก็บนะไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรคือค่อยๆเก็บไปแกก็ฝากคุยเป็นเพื่อนหนูนะ หนูก็เก็บกระเป๋าเก็บอะไรไป ใส่ชุดนอนพี่ตั้ม
อืม
แล้วรองเท้าด้วยความที่เราไม่ได้เตรียมพร้อมอะเนาะรองเท้าเราก็ใส่ผ้าใบ
อืม
คู่ที่เราใส่มาจากระนองอะ ก็ใส่ พอจัดของจัดอะไรเสร็จก็เดินลากกระเป๋า ออกไปข้างนอก แล้วก็ พอปิดประตูปึ้งอะพี่ ในห้องอะ มีคนเคาะประตูตาม
อุ้ย
ประตูที่เราปิดอะพอเราปิดปึ้ง
อ่า
เขาเคาะประตูไล่เลยปึ้ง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  ประมาณนี้เลยพี่ตั้ม
อุ้ย
แบบเคาะแบบ พอหนูก็ยืนมองว่าทำไมเขาไม่เปิดประตูวะถ้าเขาจะคุยกับเราอะ ใช่ไหมด้วยความเด็กไง จังหวะนั้นนะพี่ก็มีลุงยาม
อืม อืม
เดินลงมาจากไหนไม่รู้แหละ
อืม
เขาก็เดินมาเขาก็ตะโกนถาม อ้าวอีหนู จะไปไหน หนูบอกอ๋อพอดีหนูจะไปชั้นล่างค่ะ
อืม
เขาบอกอ๋อแล้วหนูถามเอาแล้วลุงไปไหนอ่ะ บอกอ๋อเขาจะขึ้นข้างบน หนูบอกอ๋อค่ะหนูก็ไม่ได้พูดอะไรนะพี่ตั้ม เขาก็บอก พูดกับหนูว่า เนี่ยเดี๋ยวลุงพาไปส่ง คือจะพาหนูไปส่งข้างล่าง บอกได้ค่ะ เขาก็เดินไปกับหนูพี่ตั้มเดินไปส่ง
อืม
ก็พอถึงบันไดข้างล่างหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะหนูก็เดินไปที่หน้าเคาน์เตอร์
อืมฟอนต์
หน้าฟอนต์แล้วหนูก็ไปตั้งกระเป๋าแล้วหนูก็เดินไปนั่งหนูก็ไม่ถามใครหนูก็ไม่พูดกับใคร
อืม
หนูก็นั่งคุยกับแม่ คุยคุยคุยเสร็จ พนักงานหน้าฟอนต์นะคะเขาก็ถามว่าน้อง ทำไมไม่นอนคะ หนูบอกว่าหนูนอนไม่ได้เลยเนี่ยหนูอะไม่รู้เป็นอะไรมีผู้หญิงอะมานั่งอยู่ในห้อง
อืม
หนูก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
ครับ
เขาบอกอ้าวใช่เหรอ แล้วเมื่อกี้เดินมากับใครเห็นคุยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกหนูคุยโทรศัพท์หรือเปล่า
เออ
แล้วหนูเอ้ย เมื่อกี้มีลุงยามอ่ะเขามาส่ง
อืม
คือนึกขึ้นได้ไงก็บอกเนี่ย เมื่อกี้มีลุงยามอ่ะเข้ามาส่ง เขาแบบน้องมานั่งใน front เร็วเดี๋ยวมานอนตรงนี้เดี๋ยวพี่ปูที่นอนให้
เฮ้ย เหรอ
หนูเข้าไปนอนในช่อง front อ่ะพี่
เออ
ช่องหน้า front อ่ะเขาบอกเดี๋ยวน้องนอนตรงนี้นะเดี๋ยวพวกพี่นั่งเฝ้า เขาก็ไม่พูดอะไรเลยพี่ตั้มจนเช้าหนูก็หลับ ด้วยความเด็ก หนูก็หลับ
เออ
แล้วก็ตอนเช้า เขาก็พาหนูอะไปอาบน้ำที่ห้องพนักงานเขาก็ยืนเฝ้าหนูนะพี่
อืม
พนักงานอะเขาก็ยืนเฝ้า หนูก็อาบน้ำอะไรเสร็จแต่งตัวอะไรเสร็จหนูก็เดินออกมาเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น หนูก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่หนูเจอกลางคืนอะก็เล่าให้ฟัง แล้วก็เขาถามว่ายามอะยามไหน
อืม
หนูบอกว่าอ๋อลุงยามอะค่ะตัวเตี้ยๆที่ขาวๆหน่อยอะ
ครับ
เขาอะถามหนูว่าหนูจะไปไหน แต่หนูก็ไม่ได้ขอให้เขามาส่งนะหนูก็กลัวแบบ มันทำงานเกินหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีแบบหน้าที่เขาต้องไปตรวจข้างบนหรือเปล่า
อืม
หนูก็เล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกว่าน้องคะที่นี่ไม่มียาม
เฮ้ย <laughs>
เขาเปิดมาเลยนะพี่บอกน้องคะที่เนี่ยไม่มียามนะ หนูบอกเอ้ยไม่ใช่ดิไม่มีได้ไงเมื่อคืนลุงเขายังช่วยลากกระเป๋าหนูมาอยู่เลย
ใช่
เขาบอกไม่ใช่ พี่เห็นหนูอะลากกระเป๋าลงบันไดแล้วก็มาตั้งไว้ข้างพี่
เออ
หนูบอกจริงๆคือตอนแรกอะเขาอะ จะออกภาษาใต้ คือตอนแรกอ่ะเขาอ่ะเข็นกระเป๋ามาให้หนูใช่ไหมพี่พอมันถึงตรงพักบันไดอ่ะ หนูอ่ะเป็นคนหยิบกระเป๋าแล้วก็เดินลงมาหนูก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกไม่มีที่นี่ไม่มียามลูก
เออ เถียงหัวแบบลาน้ำเลย
ใช่พี่ก็มันคือโคนไงเราเห็นแบบนั้นไง
ไม่มีไม่มี ครับ
ค่ะเขาก็แบบไม่มีลูกไม่มีเขาก็เถียงหนูบอกจริงๆค่ะหนูก็บอกลักษณะเข้าไปว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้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 
อ่า
อ่ะ นั้นจบไปเรื่องนึงเขาก็ยังไม่เฉลยเขาบอกเอาเล่ามาให้หมดเรื่องเมื่อคืนว่าทำไมถึงลงมา
อืม เออ
หนูก็เล่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยลงมาจากตู้ แต่คือในใจอ่ะยังคิดว่าเป็นโจรนะพี่ตั้มแต่ของเราไม่ได้หาย
อืม
หนูก็เล่าให้ฟัง เขาก็เฉลยมาเลยพี่รวดเดียวจบเลยเขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องในห้องก่อน
ครับ
ในห้องนั่นน่ะมีผู้หญิงอ่ะโดนฆาตกรรมยัดตู้ไว้
โอ้ อืม
แล้วห้องนั้นน่ะเป็นห้องที่เขาปิดตายคือไม่ให้ลูกค้าเข้าไปพัก
อ้าว
แต่น้องอ่ะ เป็นคนบอกพี่ว่าน้องจะเอาให้ได้
อืมอืมอืม
คือหนูอ่ะเวลาที่หนูแบบ จะเอาให้ได้อ่ะ คือหนูก็เถียงเอ็นขึ้นคอเหมือนกันนะพี่ตั้มคือหนูจะเอาอ่ะ
ขยัน อืมขยันขยอ
ตอนนั้นนะ
อืม
ใช่ คือหนูต้องได้อ่ะตอนนั้นน่ะนะพี่ คือด้วยความวัยรุ่นไง
อืม
เขาบอกเห็นหนูไม่ยอมง่ายพี่ก็เลยแบบก็ให้นอนไปก็แต่ว่าพี่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวน้องก็ไม่วิ่งลงมาไม่กรีดลงมาก็เดี๋ยวก็คงเจอผี
โอ้ย
หนูบอกไม่ใช่ผี หนูก็เถียงเขานะ หนูบอกมันจะผีได้ไง
เออ
ในเมื่อไหร่หนูเนี่ยไปชนกับหน้าเขาก็ยังร้องโอ๊ยอยู่เลย
นั่นน่ะดิ
เขาบอก อ่ะเขาบอกว่ากล้าขึ้นไปกับเขาไหม
เออเอาแล้วเอาแล้ว
หนูก็ไปพี่ หนูก็ไป
อืมอืม
แต่ว่าตอนที่เล่ารายการหนูก็เล่าไม่ได้ละเอียดขนาดนี้นะหนูก็ขึ้นไปนะขึ้นไปกับเขาอีกรอบนึง
เออ นี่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 ตามนี้ตามนี้อืม
ตอนนั้นน่ะหนูจำได้ว่า9 โมงกว่าพี่ตั้ม
ครับ
พอหนูขึ้นไปบนห้องปุ๊บ เสียงเคาะประตูยังอยู่นะ
ฮะ ยังเคาะอยู่เหรอ
ตุ้ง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 เคาะ แรงกว่านั้นคราวเนี้ย
เฮ้ยเออเออเออ
แรงเหมือนจะพังประตูออกมาเลยพี่ตั้ม
อืม
แล้วก็ในห้องอะเสียงเหมือนใครลากตู้ลากอะไรพี่คูกากคูคากอะพี่นึกออกไหม
โอ้ย
คือเสียงแบบเหมือนเอาง่ายๆว่าเสียงเหมือนคนทำก่อสร้างอะ
อืม
หนูก็ยังไม่เชื่อหนูบอกและนั่นน่ะเขาไปทำห้องอยู่ อะไรอย่างเงี้ยตู้เสียหรือเปล่าหรือว่า ประตูเสียอะไรอย่างเงี้ยคือพวกพี่อะอำหนู
เออ
พี่เขาบอกเอางี้ เองเปิดประตู
อืม
หนูก็เปิด พอเปิดไปปุ๊บทุกอย่างว่างเปล่า
เหรอ
วิ่งสิพี่ตั้มรออะไรพวกหนูวิ่งสับตีนแตกลงข้างล่างเลย
ไอพี่ที่เขาพาขึ้นไปก็ได้ยินเสียงที่มันมีเคาะแล้วก็มีอะไรลากอยู่ในห้อง
ได้ยินพี่ได้ยิน
โอ้ย
ก็วิ่งสับกันตีนแตกเลย แล้วคราวนี้ เขาก็บอกว่าอ่ะคราวนี้หนูอะเฉลยแล้วนะเรื่องผู้หญิงในห้อง เฉลยที่สองคือลุงยาม
อืม
ค่ะลุงยามอะสมัยก่อนนะพี่สมัยเปิดโรงแรมใหม่ๆอะนะคือเขาอะเป็นยามที่นี่จริงๆแล้วเขารักที่นี่มากพี่ตั้ม พอคือเขาอยู่ตั้งแต่ เปิดแรกๆจนถึงวันที่เขาเสียชีวิตเขาก็ยังมาทำงานพี่ตั้ม
อืม
ไม่มียามหลังจากที่ลุงคนนี้เสียพี่ตั้มเขาก็จ้างคนอื่นเข้ามานะ
ครับ
แต่คนอื่นอยู่ไม่ได้คือเจอลุงเนี่ยเดินตรวจทุกคืน
อืม
เขาก็เลยแบบไม่มีใครกล้ามาทำงานที่นี่ นั่นคือเฉลยที่สองถูกไหมคะ
อืม ครับ
คราวนี้เฉลยที่สามเด็ดกว่า รูป
เออรออยู่รออยู่
พี่รู้ไหมว่ารูปอะที่เพื่อนหนูวงมาคืออะไร
คือ
ตอนที่หนูอยู่สุราษฎร์อะ เพื่อนวงมาเราไม่เห็น
อืม
แต่พอเรากลับมาถึงระนองอะพี่ หนูก็โทรหาเพื่อนเลยนะด้วยความสงสัย เพื่อนก็ลางานช่วงบ่ายมาหาหนูเลยแล้วก็มาเปิดในเครื่องแบล็คเบอร์รี่ของเขาอะให้หนูดู ภาพที่เห็นคือพี่ตั้มฟังนะมีหน้าหนู หน้าฟอนต์ แล้วด้านหลังช่องฟอนต์ที่ว่าเป็นบันไดอะพี่ตั้ม
เออ
เป็นป่าหมดเลย
ว้าย บ้าเป็นป่าเนี่ยนะ
จริงในรูปเป็นแบบนั้น แล้วสมัยนั้นพวกเรายังไม่รู้จัก Photoshop เลยพี่
เหรอเฮ้ย อันนี้มันทะลุแบบโอ้โห อยู่หน้าฟอนต์แต่ข้างหลังตรงช่องบันไดเป็นป่าป่าลักษณะแบบไหน
จริง เป็นป่า
พอจะ
ป่ามืดๆเหมือนป่าช้าพี่ป่ามืดๆที่เป็นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้อ่ะ
โอ้ เฮ้ยกวางนี่มันทะลุมิติไปแล้วนะเฮ้ย
คือเห็นแบบนั้นจริงๆขนลุกเห็นแบบนั้นจริงๆพี่
โอ้ย
หนูก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่าภาพปริศนาไง
อืมก็อย่างที่น้อง
อันนี้แค่เรื่องแรกนะ
ครับ ยังมีอีกเหรอ
มีอีก11เรื่อง
โอ้โห อันนี้หมายความว่าไง12เรื่องอันนี้คือหนึ่งเรื่องใน12เรื่องถูกไหม
ใช่ค่ะอันนี้คือเรื่องเปิดหัวเลยพี่คือเจอครั้งแรก
อ๋อ เหรอ
ใช่
โอ้ยอยากจะฟังเรื่องที่11เรื่องที่10เรื่องที่9ที่เอาให้จบเลยอ่ะ หืมมัน6 โมงเช้ามันไม่ได้ไงคุณผู้ฟังเอายังไงเนี่ยผมจะฟัง
ใช่
ครั้งต่อไปได้ที่ไหนเนี่ย
โทร
หรอ โอ้ยกวางเนี่ยมาวางบอมอย่างนี้เนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของ หมวดของ12ที่น้องกวางมาเล่าในค่ำคืนนี้ก็คืออย่างที่น้องเกริ่นเอาไว้ในต้นเรื่องต้องขออภัยด้วยในส่วนของอุปกรณ์ไอ้เจ้าโทรศัพท์ไอ้แบล็คเบอรี่อะไรเงี้ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
มันหลายปีผ่านมานานแล้วนะฮะ13ปีไอ้มือถือเครื่องนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไฟล์ภาพอะไรต่างๆเนี่ยน้องได้เกริ่นไว้ต้นเรื่องแล้วว่ามันไม่สามารถจะไปกู้หรือไปหากลับคืนมาได้
ค่ะ
แล้วในฝั่งของเพื่อนเองได้มีการสอบถามไหมเฮ้ยเพื่อนยังมีไอ้เครื่องเก่าอยู่ไหม
เพื่อนเสียแล้ว
โอ้ย <laughs> เพื่อนเสียแล้ว เออเขาเสียด้วยเพราะเหตุผลอะไรครับ
เรื่องที่12เดี๋ยวเราฟังไปเรื่อยๆแต่เราจะรู้ว่าเพื่อนหนูอะเสียเพราะอะไร
อืม
คือเรื่องที่12เนี่ยเป็นเรื่องที่เพื่อนหนูพีชีพมากเลยนะพี่
แหม อ่า
ยอมยอมคือนางยอมอะ คือ
อืม
เอาสนุกเรื่องเนี้ย
เหรอ
หนูอะไม่เคยคิดจะเล่าเรื่องนี้ที่ไหนมาก่อนเลยพี่ตั้ม
อืม
จนหนูได้ไปเปิดหัวเรื่องนี้มาแล้วคิดว่า เมื่อคืนหนูอ่ะนี่เหมือนพี่ตั้นอะแกรู้เลยนะว่าหนูอยากจะเล่า
ครับ อืม
เมื่อคืนอ่ะหนูอ่ะฝันถึงนางพี่แล้วพอวันนี้พี่ตั้นอ่ะโทรทักมา
อ่า
หนูก็เลยบอกโอเคไหนๆทักมาแล้วก็น่าจะมันน่าจะอนุญาตแหละหนูก็เล่าเลย
อ๋อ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  ครับ แล้ว
ค่ะ
อืม โอ้ยยังไงดีเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเรา
ได้ค่ะ
จบอยู่ตรงนี้ก่อนยังไงนะแล้วเราจะสามารถติดต่อ episode ต่อไปได้ตอนช่วงที่ถ้าเกิดเดอะช็อคติดต่อน้องกวางไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเรื่อง
ได้ตลอดพี่
มัน ไม่สาจะบอกว่าเรื่องเนี่ยคือมันได้แบบสอดคล้องไม่ได้ต่อเนื่องกันคือถ้าไม่ได้ฟังวันนี้ฟังวันหน้าเราก็ยังฟังรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่เพราะมันจะจบเป็นเอาง่ายๆเหมือน
อ๋อ โอเค
มันไม่ได้เป็น episode เดียวกันมันไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันประติดประต่อนะพี่แต่ว่าไปเจอแบบวันเนี้ยเราเจอแบบนี้อีกวันหนึ่งเราเจออีกแบบหนึ่ง
อืม อืม เนี่ยกวางนะมาแหย่ให้อยากแล้วก็จากไปเรื่องเลยฟังแล้วก็น่ากลัวแล้วเวลาจังหวะน้องกวางเล่าเรื่องเนี่ย สาวใต้อย่างน้องกวางเนี่ยเป็นคนเล่าแล้วสนุกแล้วจริงจังจริงใจแล้วเรื่องฟังชัดรู้เรื่องเนี่ยเอาเป็นว่าติดตามต่อแล้วกันในส่วนของ episode ต่อไปของน้องกวางแตกเลือดก็ไม่รู้ว่าใครจะมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการณตรงนี้แต่เชื่อว่าน้องกวางมีเรื่องเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ฝากเรื่องราวของน้องกวางไว้ด้วยละกัน
ค่ะ